สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมอ่ะ
อืม
เห็นหัวรถจาก GEA มาฮะตอนนี้มาแล้ว จะถ่ายคู่กับหัวนี้เลยฮะ
หัวขบวนช่างรถช่าง
หัวนี้กำลังช่องใหม่กำลังมาแล้วฮะหัวกำลังออกนะฮะว้า คุณข้าม โหแต่แรงนะ เห็นแล้วแรงมากฮะ
อืม
VGEA ฮะ แวบ วันนี้ก็จะออกด้วยนะฮะ ปึ๊บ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 
อืม ไหนไม่รู้ กลัวเหรอ กลัวเหรอ
ว้าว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  ท่าทางจะหนักนะเนี่ย
จ๋า อ่ะกลัวกลัวก่อนแม่ไว้ พี่จอดแล้วรถจอดแล้วไม่ต้องกลัว
พี่ก็กลัวพี่ก็กลัว
มาแล้วมาแล้วไปมาแล้ว
ขยับยืนถ่ายตรงนี้หน่อยสวย
เดี๋ยวรอตอนรถไปนะฮะ
พี่ไปถ่ายตรงรถไฟพี่จ่าย
ออกแล้วฮะเมื่อกี้ดังมาก
โอ้ โอ้โอ้กลัวกลัวขวัญเลยโอ้เฮ้ยลูกกลัวว่ะ
โอ้โห
เออไปยืนตรงนี้ตรงนี้
บ๊ายบาย4524นะฮะ
แล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไม่ต้องกลัว ไปคะ
ไปแล้วนะฮะเดี๋ยวคันนี้ก็จะออกต่อนะฮะ
เสียงมันดังเมื่อกี้ก่อน
ต่อไปคันนี้ก็จะออกมั้ง
บายบายแล้วไปแล้วค่ะ
ฮะ
เดี๋ยวไม่ออกแล้วหนูเขาลงมาอีกแล้วนะ
คันนี้น่าจะใกล้ออกแล้วนะ
ถ่ายไว้เปล่า
กำลังขยับฮะตอนนี้
เออเลี้ยวขวา
เอา
ไปไกลแล้วค่ะคันนู้น คันนี้เหมือนจะเป็นรถกวาดหินมั้ง รถกวาดหินนะฮะแล้วคันนี้ไม่รู้ทำอะไรได้ เหมือนจะไม่ได้ตุกตักตุกตักอะไรเลย ถือว่าเห็นตอนสตาร์ทเครื่องนะแล้วข้างล่างคืออะไร ไม่รู้ ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นรถไฟที่ หาดูได้ยากนะคะอันนี้เหมือนจะเป็นทำความสะอาดรถก่อนไปมั้ง นี่เหมือนจะเป็นเครื่องเจาะนะฮะเครื่องเจาะลง มันจะดึงด้วยนะ ไม่สตาร์ทเลยตอนนี้ รถทำความสะอาด เหมือนจะเป็นรถกวาดหินแล้วทำความสะอาดด้วยนะท่านผู้ชมคันนี้
ใครทำอะไรรถกูวะ
นี่นะคะก็เป็นการรีวิวที่ใหญ่อลังการการสร้างนะฮะ หัวก็เหมือนจะออกนะ แต่เหมือนจะไม่ออก
เนี่ยมันจะลงพื้นได้อะสัตว์ หินเยอะเงี้ย
ออกแล้วฮะ
ลงได้มันลงไม่สุดเนี่ย เออ ของแกก็ต้องถอยให้ตรงช่วงไม่มีหินเนี่ยไม่งั้นได้ลูกยงลูกยางเนี่ยมันฝั่งเนี่ยมัน
ออกแล้ว
ชนมา ลงได้ที่ไหนเนี่ย สูงเนี่ย
บอกแล้วคันนี้จะทำงาน นะคะคันนี้ มันจะซ่อมที่บางบุญนาค แล้วคันท้ายทำอะไรก็ไม่รู้ จากออกจากที่เดิมอ้วอ้ว จอดฮะแค่ขยับ ขยับฮะไม่ใช่ขยับ นี่ฮะ รีวิวถึงไหนแล้วคันนี้มันจะเป็น รถดึงดูดรางนะคะให้เป็นเรียบมั้ง มันจะเป็นรถกวาดรางมั้ง ไม่ทราบนะคะคันนี้ เหมือนกันนะฮะ เหมือนกันมาก ไปบนสตาร์ทเครื่องนะคันนี้ เป็น เขาเรียกว่าไงอ่ะเป็นล้อ มั้ง ที่เจาะรางเหมือนคันนู้นเลย แต่รูจะใหญ่กว่า คันนี้ก็เหมือนกัน คันนี้ไม่ทราบนะทำอะไร มีแค่2ล้อคันนี้แล้วก็เปิดไฟ เดี๋ยว ดูกันเพลินๆเลยนะฮะวันนี้
พี่จะเดินลงไปนี่หรือจะเดินตรงไปนู้น เธอดูเอวานะเราไปกับลูก
ตรงนี้ไม่มีอะไรฮะมันจะเป็นรถเติมน้ำมันให้คันนี้มั้ง เป็นรถเติมน้ำมันให้คันนี้
เป็นรถ control ป่ะลูก
งั้นมั้ง control ไฟมั้งฮะท่านผู้ชม ข้างในก็มี สีเหลืองเหลืองแต่ออกสีขาวค่ะข้างบน คันนี้จะออกเสียงแบบ อ๋อเป็นรถใช้ไฟฟ้าค่ะคันนี้ ถือว่าหายากเลยทีเดียวนะคะรถไฟไฟฟ้าเนี่ย รถใช้ไฟฟ้านี่คือหายากนะคะ คันนี้นะคะ หมายเลข5026นะคะคันนี้
พี่คิวอยากรู้พี่ต้องไปถามเขาว่ามันคือรถอะไร
นี่นะฮะ สตาร์ทเครื่องนะคันนี้ คันสุดท้ายที่เราจะพูดถึงนะคะจะเป็นรถ คันก่อนหน้านี้นะคะจำได้ไหมฮะ
เขาผู้ชมเขาจะได้รู้ด้วย
จะเป็นแป๊บนึง อันนี้เหมือนจะเป็นรถที่ใหญ่นะคะคันนี้ใหญ่อยู่ เหมือนจะต้องออกนะคะ แต่เหมือนจะไม่มีคนขับนะคะวันนี้ ก็ขอแสดงความแบบ จำไม่ได้ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะคันนี้ เหมือนอันนี้จะเป็นรถยกมั้ง นะคะท่านผู้ชมคันนี้เคยเห็นกันแล้วฮะ เป็นจุดท่องเที่ยวนะคะวันนี้ ก็คงได้เห็นกันไม่ง่ายนะคะ ก็น่าจะจอด โอเคฮะสวัสดีครับ